ช็อตนะครับ ไปเชิญครับเหน่งครับเชิญครับ เชิญยิ้มสวยกับกล้องเลยนะครับ ตรงกลางครับ สวยงามครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านด้านบนเวทีครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณท่านบริหาร True Nation ครับ ขอบคุณท่านบริหารพันธมิตรทุกท่านครับที่ทำให้งานประสบความสำเร็จ นี่คือคมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่ 21 ครับ